ครับ Honda City ตัวท็อปออโต้เก้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้ได้รถเดิมสวยเลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมรอบลำบางนะครับ สีก็สภาพตามรูปนะครับผม มีแลกเกอร์ด้านนะครับ ยางปียี่สิบนะครับ ดอกเต็ม เดินรอบๆกันนะครับ รถขับดีนะครับ เครื่องเกียร์ แอร์ เย็นนะครับ ช่วงล่างยังแน่นอยู่นะครับผม ดูภายในนะครับ ครับ ด้านในนะครับผม เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะสภาพเดิมนะครับ แผงหน้าปัดคอนโซลอะไรเรียบร้อยนะครับผม ไม่สองแสนโลแค่นั้นนะครับ เครื่องดีมากเลยครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานใช้ได้หมดนะครับผม ครับภายในสวยครับ ดูห้องเครื่องนะครับ ครับภายในห้องเครื่องนะครับ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องเดินนิ่งมากเลยนะครับ ไม่สั่นไม่อะไรนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ร้อนมีแก๊สไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ด้านท้ายนะครับ ไม่มีรูติดแก๊สนะครับ ยางไหลพร้อมนะครับ ครับ ระบบไฟทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับผมไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินไฟใหญ่ปัดน้ำฝนนะครับผม วิทยุเปิดไม่ติดนะครับผม ครับภาษีเป็นกรกฎาคมหกหกนะครับ โอเคครับ สภาพโดยรวมก็ใช้นะครับผม ลองดูนะครับผม Honda City ปีเก้าเจ็ด เกียร์ออโต้นะครับผม สวัสดีครับ